สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับพี่พึ่งค่ะ ช่อง Funny DIY นะคะ วันนี้พี่พึ่งจะมาสอนทำไอติม เป็นไอติมง่ายๆมากๆเลยนะคะ พี่พึ่งตั้งชื่อว่าไอติมจอลลี่แบร์แล้วกันนะคะ น้องๆสามารถทำทานได้เองที่บ้านนะคะ เหมาะสำหรับเวลาเลิกเรียนมาอย่างนี้ทำไอติมกินเล่นกันดีกว่า อุปกรณ์ที่จะต้องใช้นะคะนี่ค่ะ เป็นพิมพ์สำหรับทำไอติมนะคะ มันก็จะเป็นฝาๆแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ มีก้านไอติมถอดได้นะคะ มีช่องให้ใส่น้ำลงไป ตรงนี้พี่พึ่งซื้อที่ร้านไดโซะนะคะ เป็นร้านขายทุกอย่าง 60 บาท หรือว่าจะซื้อตามร้านขายเครื่องครัวอะไรก็ได้นะคะ แผนกที่แบบว่ามีพลาสติกอ่ะ อาจจะมีพิมพ์สำหรับทำไอติมอยู่นะคะ ง่ายๆเลย นี่ เดี๋ยวเราแกะตรงนี้ออกมาก่อนนะคะ แล้วนี่ค่ะ น้ำที่จะทำเป็นไอติมวันนี้พี่พึ่งใช้เป็นสไปรท์นะคะ เป็นน้ำสีใสซาบซ่าค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเยลลี่นะคะจอลลี่แบร์ จริงๆน้องๆสามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นจอลลี่แบร์นะคะ อาจจะเป็นผลไม้ปีโป้หรือว่าขนมชนิดอื่นนะคะ ได้หมดเลย เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีทำกันค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกค่ะ เดี๋ยวพี่พึ่งจะแกะขวดสไปรท์นะคะ แล้วก็ค่อยๆเทลงไปในพิมพ์นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องเทให้เต็มพิมพ์นะคะ ได้แล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็หยอดหมีน้อยจอลลี่แบร์ลงไปเลยค่ะ แกะออกมาแล้วนะคะ นี่มีหลากสีด้วย อันนี้ลองจัดสีสันแล้วแต่เราเลยนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนด้วยนะ นี่นะคะได้ออกมาแล้ว แต่ตรงนี้ยังไม่เสร็จนะคะต้องปิดฝาก่อน ปิดฝาให้ครบทุกสีนะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนี้เราก็เอาไปใส่ช่องแข็งนะคะใส่ในตู้เย็นนะคะใส่ในช่องฟรีซเลยนะคะ อาจจะใช้เวลาคืนนึงหรือว่า 3-4 ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเราให้กลับมาดูตอนที่มันเซ็ตตัวดีแล้วอีกทีนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ค่ะ กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่เราแช่ช่องฟรีซไป1คืนค่ะเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันเลยนี่นะคะ แข็งเป๊กเลย ลองมาแกะดูนะคะ นี่ไอติมหมีน้อยจอลลี่แบร์ได้แล้วนะคะ น่าทานไหมเอ่ย เรียบร้อยนะคะลองชิมกันดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะคะสไปร์กับ เยลลี่จอลลี่แบร์นะคะ ได้รสชาติยังไงมาบอกพี่พึ่งด้วยนะยังไงก็ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมนะคะอย่าลืมกด Subscribe นะคะเพื่อติดตามไอเดียใหม่ๆในการทำขนมทำของ DIY แล้วก็ของเล่นสำหรับน้องๆค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ